ตอนนี้ก็อยู่กันที่งานแล้วนะครับเพื่อนๆฮะ6:30เนี่ยมันมีปล่อยหิมะด้วยนะผมมาดูต้นนี้นะฮะต้นข้างๆนะฮะ ต้นนี้นะฮะต้น ต้องมากับแฟนนะเฮ้ยเธออย่าถ่ายอย่าถ่ายเธออย่าถ่าย สวัสดีจ้าตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปงานที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่จะเป็นงานอะไรนั้นต้องไปดูนะครับต้องไปดูนะเพราะผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาเชิญมานะครับเป็นรวมตัว influ ไม่รู้ว่าจะเป็นหมาแมวเกี่ยวกับหมาแมวหรือเปล่าแต่รู้ว่าจัดที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เป็นงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะเอา influ ไปก่อนตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าจ้าไปกันเลยตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะครับแต่รถติดมากถ้าใครจะมาเซ็นทรัลตอนเย็นๆเนี่ยบอกได้เลยนะว่าเลี้ยวกลับบ้านไปดีกว่านะครับหรือว่าขึ้นรถไฟฟ้ามาก็จะดีที่สุดนะครับเฮ้ยอย่าปาดได้ได้ไหมเฮ้ยอันนี้คือ อย่าใจร้อนกันนะฮะขับรถขับลาอย่าใจร้อนนะครับสูดน้ำดีนะครับเวลาแบบใจร้อนเราก็สูดน้ำ ไม่ลงไปบวกเลย หยอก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 เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับเดี๋ยวรอเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่งานแล้วนะครับเพื่อนๆฮะมันเป็นงานที่สื่อมวลชนเขาได้เข้าก่อนแต่ว่าน่าจะ ปลายเดือนมั้งน่าจะปลายเดือนหรือว่าเดือนหน้านี่แหละช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับเขาจะให้คนเนี่ยเข้ามาเดินกันได้นะครับผมในงานก็ มันเหมือนมันจัดเป็นโซนๆอ่ะเขาจัดเหมือนกับว่าเป็นหลักๆก็ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสนะครับผม arttoy ที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะแล้วก็โซนเนี่ยเขาจัดเป็นทั้งหมด 12 โซนหมู่บ้านนะครับผมนะมาในธีมของ Merry View นะครับในบรรยากาศสไตล์ยุโรปอะไรประมาณนั้นนะนี่เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆกันดีกว่านะจ๊ะ
ดีโอ้ยหล่อจังเลยโอ้ยลูกหล่อจัง นิ่งจังหล่อมากเลย
นี่เห็นไหมเหมือนว่ามันจะจัดเป็นโซนๆตรงนี้เหมือนกับว่าให้ถ่ายรูปได้แล้วก็เวลา 6:30เนี่ยมันมีปล่อยหิมะด้วยนะเป็นปล่อยหิมะด้วยแล้วผม ไม่รู้ว่ามันเป็นงานที่สำหรับน้องหมาน้องแมวมาโดยตรงหรือเปล่านะแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าคนเขาเอาน้องหมาน้องแมวมากันเต็มเลยนะเห็นบ้านเนี่ยเขาพาน้องหมาน้องแมวมาถ่ายกันเต็มเลยนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเพิ่งมาในงานแล้วก็มาปุ๊บ ก็มาดูหน้างานเลยนะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะเนี่ย นี่เห็นไหมน้องเขาน่ารักมาก นี่ซูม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  เห็นป่ะเหมือนกับว่าพาน้องหมาน้องแมวมาถ่ายรูปคือได้รูปแบบ ติดแกรมติดแกรมสักหน่อยนะฮะ นี่สวยมากเขาจัดโซนสวยมากเลยนะ จัดอยู่ตรงบริเวณลานสแควร์นะครับผมโซน A นะใช่ป่ะอ่านถูกอ่านผิดวะเนี่ยลานสแควร์โซน A หรือเปล่าลานสแควร์ A อ่ะนะครับผมลานสแควร์ A อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนะครับผมลานข้างหน้านะครับ แล้วก็นะนอกจากนี้นะครับผมมีนี่ด้วยมี art toy ด้วยใครเป็นสายกล่องจุ่มเนี่ยเห็นป่ะเขามีดึงศิลปินมาทั้งหมด 11 คนแล้วก็ดีไซน์ 23 character นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมี ให้หรือเปล่าสำหรับ <laughs> ผู้มวลชนนะเฮ้ยแต่ว่าสวยมากแต่ละตัวมีลาบูบูด้วยเห็นป่ะมีลาบูบูด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวไปดูว่าเขาจุ่มกันตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็มาเดินงงๆนะฮะคนอื่นเขามากันเป็นทีมเรามาคนเดียวนะฮะเรามาคนเดียวนะฮะก็อาจจะเขินๆนิดหน่อยเก็บรายละเอียดไม่ครบก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ
ก็แสบ
จะบอกว่าคนอื่นเนี่ยมาดูต้นคริสต์มาสต้นนี้ใช่ไหมต้นคือถ่ายรูปสวยมากติดแกรมนี่คือได้ก่อนใครอ่ะแต่ผมมาดูต้นนี้นะฮะต้นข้างๆนะฮะ ต้นนี้นะฮะต้นแดงๆใช่ป่ะ ใช่ต้นแดงๆนะฮะผมฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นข้างบนสวยมากบรรยากาศสวยมากนะฮะยิ่งดึกๆมืดๆเนี่ยโหเปิดไฟคือสวยงามตระการตานะจ๊ะ
เยี่ยมเลยเล่นกับน้องหน่อยครับ สวยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำหน่อยฮะเป็นใคร
ป๋าโทนี่นะครับจากป๋าโทนี่ที่เป็นพ่อแมวครับ
ครับผมนี่อันนี้งานนี้คือเกี่ยวอะไรกับสัตว์บ้างฮะเห็นสัตว์พามากันเต็มเลย
เยอะเลยใช่ไหมน้องๆสัตว์เลี้ยงจริงๆที่นี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาเป็น
ใช่เยอะมาก
pet friendly
อืม
เขาสามารถพาน้องๆสัตว์เลี้ยงมาได้โดยมีสายจูงมีกระเป๋าอะไรอย่างนี้
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งโดยปกติทุกปีเขาก็จะเปิดเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้เราก็สามารถพาน้องๆมา
โอ้
enjoy ได้
ครับ
ทุก moment ของเด็กๆกับเราอ่ะปีใหม่
อืม อืม
คริสต์มาสทุกเทศกาลเราก็อยากพาน้องมาร่วมสนุกแล้วที่นี่เขามีจุดถ่ายรูปเยอะมาก
ครับ ใช่ ใช่เยอะมาก
ใช
มัน่มีทั้งหมด 12 ร้านอ่ะที่เป็นแบบจัดสไตล์แบบแบ่งเป็น่โซนยุโรป
ใช แล้วมีหิมะด้วยเห็นไหมมีหิมะโอ้ปล่อยอุ้ย
ใช่เมื่อกี้โอ้โหเกือบไม่สบายไปยืนแช่ต้องนาน
อุ้ยขนลุกเลยหนาว
เอาหนาวหนาวใช่ไหม อันนี้พาน้องอะไรมา
<laughs> น้องกาโน่ครับ
น้องกาโน่ สวัสดีครับสนุกไหม หน้าตาเขา โอเคครับขอบคุณมากครับ
ดูคลิปนี้ก็มาถ่ายรูปตามรอยกันเนาะ
ได้ครับผมบ๊ายบาย คือตอนนี้บรรยากาศคนเยอะมากนะฮะวิธีการแก้เขินของเรานะครับถ้าคนเยอะนี่ก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแก้เป็นคุยโทรศัพท์ไงมันจะได้มีเพื่อนไงแต่จริงๆก็เขินอยู่แต่จะบอกนะครับว่างานนี้เนี่ยจริงๆคือเป็นงานที่รวมตัวศิลปินเลยนะ11 11 คนนะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซเนอร์ art toy นะครับผม 23 character เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย art toy กล่องจุ่มเนี่ยต้องมานะ ต้องมาให้ได้นะ ไม่รู้ว่าแบบเป็น limited เฉพาะงานนี้หรือเปล่านะครับผมคุยกับใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็นะมันแก้เขินไปก่อนนะฮะ
โดนแลบลิ้นใหญ่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรบ้างฮะ
ชื่อชิมาค่ะ
ชื่อชิม่า อันนี้
อันนี้ชมิวค่ะ
ชื่อชมิว มีเพจติดตามไหมครับ
มีเพจค่ะชามาชมิวชิมาค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จะถึงเวลาปล่อยหิมะแล้วนะครับ มันจะมีปล่อยหิมะเวลา 6:30 นนะ ตอนนี้ 6:25 แล้วอีก5 นาที 6 นาทีนะครับ จะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวไปดูหิมะดีกว่า เป็นหิมะครั้งแรกนะครับ ไม่เคยออกเดินทางต่างประเทศนะครับ ก็ดูที่เมืองไทยไปก่อนนะฮะ มีใครอยากให้เอาหิมะกลับบ้านไหมจ๊ะ นี่กำลังเดินไปนะจ๊ะ ไปกันต่อ ต้องมากับแฟนนะจำลองเฮ้ยเธออย่าถ่ายอย่าถ่ายเธออย่าถ่าย เฮ้ยแต่ว่าโรแมนติกมากตอนกลางคืนคือไฟอ่ะมันเขาจัดแบบเข้าบรรยากาศมากอ่ะเห็นไหม ยิ่งมีน้องหมามาด้วยบอกเลยว่างานคริสต์มาสเนี่ยขาดสัตว์เลี้ยงไม่ได้เลยนะมีสัตว์เลี้ยงยิ่งทำให้งานดูน่ารักขึ้นไปอีกเพื่อนๆ คือชอบบรรยากาศมากเลยนะเขาจัดในเมืองแล้วแบบคือในเมืองคือตึกมันสวยมากอะแล้วแบบรวมกับบรรยากาศแบบภายในงานแสงสีอะผมเชื่อวันคริสต์มาสเนี่ยคนเยอะมากแล้วถ่ายรูปกันสวยมากเห็นป่ะเขาจัดเป็นโรงหนัง SF อะเขาจัดให้มันสไตล์ของยุโรปหมดเลยนะเนี่ยหอนาฬิกา ก็มาหอนาฬิกาบิ๊กเบนหรือเปล่า นี่นะฮะเขาน่าจะปล่อย หิมะไม่รู้จากตรงนี้หรือว่าจะลอยมาจากตรงนู้นก็ไม่รู้นะครับบนท้องฟ้าเฮลิคอปเตอร์เขาจะปล่อยหิมะลอยลงมาข้างบนนะครับหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวรอดูอีกแป๊บนึงก็ถึงเวลาแล้วนี่ใกล้ถึงเวลาแล้วอีก2 นาที เมืองไทยมีหิมะตกแล้วเพื่อนๆฮะ นี่ เป็นรังแคผมเองนะฮะตรงรังแคเขาปล่อยมาจากตรงนู้นน่ะแต่สวยมากบรรยากาศดีมาก ดูบรรยากาศกันดีกว่าจ้า อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ยุโรปนะฮะยุโรปก็บรรยากาศยุโรป ก็อยู่นานๆก็เริ่มจะไม่สบายแล้วตอนนี้เริ่มไม่สบายแล้วหิมะเริ่มตกแล้วนะฮะ ใครบอกว่าเมืองไทยไม่มีหิมะฮะนี่เลยต้นกำเนิดหิมะ อันนี้ให้ดูนะครับว่าถ้าจะมานะครับต้องมากับเพื่อนกับฝูงนะหรือไม่ก็มากับแฟนโรแมนติกมากเพราะถ้ามาคนเดียวเนี่ยสภาพมันจะยืน โดเดอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะจ๊ะก็เดี๋ยวเขาจะมีเป็นรอบของใครก็ได้เขาได้สาธารณุชนใช่หรือเปล่าวะนะครับผมใครจะเข้าก็ได้นะในวันที่5พฤศจิกาถึงวันที่5มกราคมนะเพื่อนๆแนะนำให้พาแฟนพาเพื่อนมาด้วยนะถ้าไม่มาคนเดียวจะเหงาเหมือนผมนะแต่มาคนเดียวแบบสวยมากบรรยากาศสวยมากมาถ่ายติดแกรมกันเยอะๆนะจ๊ะเซ็นทรัลเวิลด์เจอกันบ๊ายบาย